ครับวันนี้จะมาแนะนำการย้ายช่อง YouTube นะครับ จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่กัน มีสมาชิกนะครับที่ทักมาถามใน YouTube เนาะว่า พี่ถ้าผมจะย้ายช่อง YouTube เนี่ยนะครับจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ ผมต้องทำยังไงนะครับ ต้องทำความเข้าใจกันว่าช่อง YouTube ของเราก็คืออีเมลของเราที่เคยใช้อยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้นในการที่เราจะ ไปเอาช่อง YouTube ของเราเข้าเครื่องใหม่เนี่ยก็คือเราจะต้องไปเข้าเมลของเราในเครื่องใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้ในการที่เราจะดูว่าเมลของเราเนี่ยตอนนี้เมลมันชื่อเมลอะไรนะครับ เราง่ายๆเลยนะครับ ไปที่ Play Store ก็ได้นะครับ ไปที่ Play Store หรืออาจจะไปช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ไปที่ YouTube ก็ได้ ไปที่ YouTube แบบเนี้ย ปกติเรามาที่ YouTube เราก็จะเห็นแบบนี้ใช่ไหมนะครับเนี่ยให้เราดูบัญชีของเรานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ กดที่บริเวณมุมขวาบนตรงเนี้ย รูปคนเนี่ยนะครับ มันจะมีบัญชีอยู่ นะครับ เราก็ดูบัญชี บัญชีของเราชื่อเมลอะไรครับ นี่ดูตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ชื่อเมลเราใช่ไหม นะครับ อันนี้คือเมลเรา ทีนี้พอเราเห็นเมลเราเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็นำเมลของเราเนี่ยมาใส่ที่เครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่ก็เข้ายังไง เข้าที่ Play Store เลยก็ได้นะครับ กดที่ Play Store นะ ถ้าเครื่องยังไม่มีเมล นะครับ แต่ถ้าเครื่องมีเมลแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยถ้าสมมติว่าเครื่องยังไม่มีเมลนะ เราก็กดเข้าที่ Play Store มันจะให้เราลงชื่อเข้าใช้งานเนี่ยครับ เราก็ใส่เมลเดิมของเรานั่นแหละครับ ใส่เมลเดิมที่เราใช้ในการสมัคร YouTube อะนะครับ ก็คืออันเดียวกัน เนี่ยเราก็ใส่เมลเราเข้าไป แต่ถ้ามันมีเมลอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันมีเมลอยู่แล้วเราจะกดเพิ่ม มันจะยากหน่อยนะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่าแทนนะครับ ไปที่ตั้งค่าแทน ไปที่ตั้งค่าของตัวเครื่องนะ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านเลื่อนเดี๋ยวสักครู่นะ เลื่อนลงมาหาคำว่าบัญชีและการซิงค์นะครับ บัญชี นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยผู้ใช้และบัญชีเนี่ยครับ กดเข้าตรงนี้เลย ป๊าบเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ท่านจะเห็นตรงนี้ ให้ท่านกดคำว่าเพิ่มบัญชีครับ พอเรากดเพิ่มบัญชีเนี่ย ก็จะมีพวกนี้โผล่ขึ้นมาเห็นไหมให้เรากดคำว่า Google เข้าไปครับ Google เข้าไป เนี่ยแบบนี้ จากนั้นมันจะเด้งขึ้นมาเหมือนลักษณะ เหมือนกับที่เรากด Play Store เมื่อสักครู่นี้เลยเห็นไหม จากนั้นเราก็ใส่เมลของเราเข้าไปครับทีนี้ นะครับ เวลาพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์แอดก็ได้นะครับ พิมพ์แค่ชื่อเมลของเรานะครับ จากนั้นก็กดถัดไป แบบนี้ นะครับ ตัวเมลเห็นไหมเมลของเราจะโผล่ขึ้นมา จากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านครับ แล้วก็ใส่รหัส โอเค หลังจากใส่รหัสผ่านเสร็จนะครับ ก็กดถัดไปครับทีนี้ เมลเราถ้ามีการตั้ง2ชั้นนะครับ มันจะเด้งให้เครื่องเก่านะ กดยืนยันนะครับนี่เช่นตัวนี้เห็นไหม มันบอกว่า มีการพยายามเข้าสู่บัญชีนี้นะครับเนี่ยบัญชีที่เราเข้าเห็นไหมมันจะเด้งบอก ให้คุณกดยอมรับนะครับ กดใช่เพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนเข้าเองนะ ไม่งั้นคนอื่นเข้าเนี่ยเหมือนมันจะเหมือนลักษณะเหมือนกับคนอื่น พยายามแฮ็กอะนะครับ เราก็ต้องกดยืนยันไม่งั้นเราจะเข้าเมลตัวนี้ไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเมลตั้ง2ชั้นไว้ จากนั้นก็กดยินยอมครับแบบนี้ โอเคนะครับ จากนั้นตัวเมลของเราก็จะมาอยู่ในเครื่องใหม่นะครับ อันนี้มันถามว่าคุณต้องการสำรองไหม นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการสำรองก็ปิดลงนะครับ ปิดลงเลย ถ้าไม่จำเป็นนะ เพราะว่ามันจะทำให้บัญชีเต็มเร็วนะครับ เนี่ย ตอนนี้บัญชีของเราก็มาโผล่ในนี้ละนะครับ เนี่ย บัญชีของเราก็มาโผล่ในนี้ ทีนี้ลองไปดูที่ YouTube ครับ YouTube เข้ามาหรือยัง นะครับ เนี่ย อันนี้ YouTube เรา นะครับ ดูด้านบนนะ เห็นไหม บัญชีมาแล้วนะครับ ช่อง YouTube ของคุณลองกดเข้าไปนะครับ ช่อง YouTube ของคุณเนี่ยครับ เนี่ยมี คลิปที่เราเคยลงไว้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ